โอเค Good morning สวัสดีช่วงเช้าครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ มีสูตรมาใหม่นะครับ สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 นะครับ ก็อ่านคำเตือนกันไปด้วยนะครับทุกคนนะครับ สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 นะครับ เป็นสูตรเดิน 2 ตัวนะครับ โอเค หาสูตรแป๊บนึง สูตรใหม่นะครับ สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 หลักหน่วยบนนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 นะครับ ตัวเลขเดินนะครับ เพียง 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ถือว่าเดินดีนะครับ แล้วก็เดินยาวนะครับ สถิตินะครับ ก็โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาคำนวณนะครับ ย้อนหลังขึ้นไป 1 งวดนะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับว่าใช้ตำแหน่งตัวเลขไหนบ้างนะครับ โอเค มาเริ่มจากสูตรที่ 4 นะครับ ปากกาสีแดงกันเลยนะครับ ตำแหน่งที่ใช้นะครับ คือ 6 นะครับ บวก 7 บวก 3 บวก 1 บวก 9 นะครับ บวก 0 2 ครั้ง บวก 9 คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ ก็จะเป็น 6 บวก 7 บวก 3 บวก 1 บวก 9 บวก 0 2 ครั้ง บวก 9 คงที่นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้ 35 นะครับ 35 ใช่ไหมครับ เอาเลขหลังนะครับ เลขหน้าแมวนะครับ ก็คือ 5 นะครับ บวกไป 1 แต้มเป็น 6 นะครับ ได้เลขออกมานะครับ 56 นะครับ 56 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คำนวณสถิติย้อนหลัง 1 งวดนะครับ โอเค ต่อมานะครับ สูตรที่ 5 นะครับ ปากกาสีดำนะครับ ตำแหน่งที่ใช้นะครับ 2นะครับ บวก2 2ครั้ง บวก0บวก8บวก7 3ครั้ง บวก4ตามด้วยบวก1คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ2บวก2 2ครั้ง บวก0บวก8นะครับบวก7 3ครั้ง บวก4ตามด้วยบวก1คงที่ นะครับ คำนวณนะครับตัวเลขออกมาครับได้เท่ากับ40นะครับ40เหมือนเดิมนะครับ40นะครับก็คือ0นะครับ บวกไปอีก5แต้ม นะครับก็คือ5นะครับ ก็จะได้05นะครับ05ก็คือตรงนี้นะครับสถิติย้อนหลังในงวดนะครับ โอเค ทีนี้ ทั้ง2สูตรเราคำนวณสถิติย้อนหลัง1งวดนะครับทราบผลแล้วนะครับก็ มาดูงวดล่าสุดเลยครับวันที่16เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็มาเริ่มจาก สูตรที่4ปากกาสีแดงกันเลยนะครับ2บวก0บวก1บวก6บวก7บวก4 2ครั้ง บวก9คงที่นะครับ เขียนตัวเลขมานะครับก็จะเป็น2บวก0บวก1บวก6บวก7บวก4 2ครั้งนะครับ และบวก9คงที่นะครับ ผลออกมา คำนวณออกมาได้33นะครับ33ก็คือ3บวกไป1แต้มเป็น4นะครับตัวเลขออกมาได้34นะครับก็คือตรงนี้นะครับ34นะครับ โอเค ต่อมานะครับมาดูสูตรที่5นะครับปากกาสีดำนะครับ ตัวเลขและตำแหน่งที่ใช้นะครับ 9 บวก8 2 ครั้ง บวก4 บวก4 บวก9 3 ครั้ง บวก1 และบวก1 คงที่นะครับ เขียนตัวเลขมานะครับ ก็จะเป็น 9 นะครับ บวก8 2 ครั้ง บวก4 2 ครั้ง บวก9 3 ครั้ง บวก1 และบวก1 คงที่นะครับ ผลคำนวณตัวเลขมานะครับได้เท่ากับ 62 นะครับ 62 ก็คือ 2 นะครับ 2 บวกไป 5 แต้มนะครับ ก็คือ 7 นะครับ ได้ตัวเลขออกมา 2 7 นะครับ ก็ตามนี้นะครับ 2 7 นะครับ โอเค ทีนี้พอเราทราบแล้วนะครับ สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 คำนวณตัวเลขออกมานะครับ พร้อมสูตรนะฮะ ลำดับต่อมานะครับ ก็จะทำการนะครับ เอา ทั้ง 5 สูตรนี้นะครับ มาชนเด่นนะครับ กันนะครับ ว่า จะได้ตัวเลขตัวไหนที่เป็นตัวเด่นนะครับ โอเค เริ่มจากงวด แรกเลยนะครับ ทั้ง 5 สูตรนะครับ ชนเด่นนะครับ ทั้ง 5 สูตรนะครับ ชนเด่นได้เลข 2 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 6 5 2 นะครับ ก็มาที่เลข 2 ทางด้านหลักหน่วยนะครับ โอเค ต้องบอกกันว่าสูตรนี้ครับเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับ เพราะฉะนั้น ให้มองมาที่หลักหน่วยปากกาลูกศรสีแดงนะครับ หลักหน่วยนะฮะ โอเค งวดต่อมาเลยนะครับ ชนเด่นนะครับ ได้เลข 3 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 873 นะครับ ก็มาที่เลข 3 ทางด้านหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับ ชนเด่นนะครับ ได้เลข 7 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 907 นะครับ ก็มาที่เลข 7 ทางด้านหลักหน่วยนะครับ ต่อมา ชนเด่นนะครับ ได้เลข 6 ตัวเดียวนะครับ ทั้ง 5 สูตรนะครับ ก็ มาผลรางวัลออก 906 ก็มาที่เลข 6 นะครับ ต่อมานะครับ ชนเด่นนะครับ ทั้ง 5 สูตรนะครับ ได้เลข 9 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 019 นะครับ ก็มาทางด้านเลข 9 นะครับ ต่อมา ชนเด่นทั้ง 5 สูตรนะครับ ก็คือเลข3ครับผลรางวัลออก903นะครับก็มาที่เลข3นะครับที่เลขหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับชนเด่นทั้ง5สูตรนะครับ ได้เลข2ตัวเดียวนะครับก็ผลรางวัลออก272นะครับก็ มา ที่เลข2ทางด้านหลักหน่วยนะครับ ต่อมา ชนเด่นนะครับทั้ง5สูตรนะครับก็จะได้เลข2ตัวเดียว ผลรางวัลออก872นะครับก็ติดทางด้านหลักหน่วย เลข2นะครับ ต่อมานะครับ ทั้ง5สูตรนะครับชนเด่นนะครับได้เลข5ตัวเดียว ผลรางวัลออก605นะครับก็มาทางด้าน เลข5หลักหน่วยนะครับ โอเค ต่อมาครับงวดล่าสุดนะครับ ประจำวันที่16นะครับที่ถึงนี้นะครับ ทั้ง5สูตรนี้ครับชนเด่นนะครับ4มา3สูตรนะครับ4มา3สูตรและ7มา3สูตรนะครับเพราะฉะนั้น ทั้ง5สูตรนี้จึงสรุปได้ว่านะครับได้เลข4กับ7นะครับที่เป็นเลขเด่นทางด้านหลักหน่วยบนนะครับทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีสูตร ที่6สูตรที่6นะครับและสูตรที่7นะครับเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรเดิน2ตัว เหมือนกันนะครับสูตรที่6กับสูตรที่7นะครับ แล้วก็จะสรุปให้เลยนะครับทางด้านหลักหน่วยบนนะครับชี้ชัดไปเลยครับว่าตัวไหน เป็นตัว เน้นที่สุดนะครับและตัวไหนเป็นตัวรองลงมานะครับทุกคนโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับช่วงเช้า ก็ ข้อมูลนะครับและ สูตรที่ผมนำมาเสนอครับก็จะมี ประมาณเท่านี้นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง ให้ผมด้วยนะครับ และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ